ป้ายศาลเจ้าโทโชกุจะมีอีกสี่ต้นนะจ๊ะ อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกก็คือเสาต้นนี้นั่นเอง เสาต้นนี้เป็นเสาที่ทำให้ นี่เรือนมันเป็นแบบนี้เลย ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง อ่ะสวัสดีทุกคน วันนี้นะบิวซังก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่นิโก้แหละ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงแบบ high season ของนิโก้ เพราะฉะนั้นคนก็จะไม่เยอะ เราก็เลยอ่ะไปนิโก้กันดีกว่า วันนี้เราก็จะพาเจ๊เหมียวกับครอบครัวไปนะ มีเจ๊เหมียวนี่ เจ๊เหมียวเสียวสว่างแล้วก็มีคุณแม่เจ๊เหมียว แล้วก็มีเจ๊จุ๊บแจงตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีคุณนายแม่ คุณนายแม่ไปชิงช่องอยู่ แล้วก็จะมีเจ๊น้ำตาลแล้วก็มีอิสมายมาด้วยนะ เราก็จะไปเที่ยวกัน แต่ว่าตอนนี้เราลืมเปิดคลิปที่โตเกียวแหละ เราก็เลยมาเปิดคลิปที่ กลางทาง ตอนนี้เราแวะอยู่ที่ Service Area เอส เอ ก็มาทำการกินของว่างกันนี้นี่ของว่างของเราเป็น ปลา ข้าวโพดทอดมันปลาข้าวโพดอร่อยอร่อย เอาเลยบอกว่าวันนี้เราเช่ารถขับมากันเองนะจ๊ะ อันเราก็กลับขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังมุ่งหน้าสู่ศาลเจ้าโทโชงู อันแรกศาลเจ้าโทโชงูกันก่อน อันนี้เราก็ถึงเมืองนิโก้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขับไปที่ศาลเจ้าโทโชกุ อันนี้ก็เป็นสะพานที่นิโก้ที่แบบว่ามีชื่อเสียงมาก อันนี้ต้องเสียเสียตังค่าไหมนะเนี่ย
อยากแม่ต้องถ่ายรูปกับสะพานนี้ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปกับสะพานนี้นี่ อ่ะอันนี้เราก็ถึงศาลเจ้าโทโชกุแล้วเดี๋ยวอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ ขับรถมาข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าที่จอดรถอะอยู่ข้างหน้าเลย ลงรถตรงนี้ปุ๊บก็ขึ้นวัดถึงเลย อันนี้ก็คือรินโนจินั่นเองศาลเจ้าโทโชงูเนี่ยจะอยู่หลังวัดรินโนจิ เนี่ยอันนี้คือลำธารของศาลเจ้านะจ๊ะ อันนี้เห็นไหมแบบ สะอาดสะอาดมาก
เนี่ยให้เห็นน้ำไหล
หมามาเล่นด้วยกันคุณนายแม่ อันนี้คือป้ายศาลเจ้าโทโชกุ อันนี้ก็จะมีเป็นเจดีย์แดงอีกหนึ่งอัน อันนี้ อันนี้ก็คือเจดีย์แดงเลย แต่ไม่ใช่ที่คาวากุจิโกะนะ เจดีย์อันนี้ก็จะเป็นพาโกด้าห้าชั้น ค่าเข้าก็คนละ หนึ่งพันหกร้อย นะจ๊ะ เข้าโทโชกุ เราก็ได้บัตรมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยคนละ หนึ่งพันหกร้อย สามารถใช้ซีก้าจ่ายได้ อันนี้ก็ประตูทางเข้านะจ๊ะ ถ้าเกิดสมมติเรามองเข้าไปตรงนี้ ก็จะเห็นมีรูปช้างอยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เป็นอันนึง แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึง ซึ่งเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจงใจสร้างสร้างให้เป็นรูปช้างจริงๆ แต่ว่าคนสร้างเนี่ยไม่เคยเห็นช้างจริงๆมาก่อน เขาก็เลยสร้างจากจินตนาการว่าต้องมีงามีงวง เขาก็เลยได้ช้างออกมาหน้าตาแบบนี้ แล้วสิ่งที่สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่จะขาดไม่ได้คืออะไร ก็คือนั่งร้านจ้า ทุกที่ต้องมีนั่งร้าน ถ้าไม่มีนั่งร้านคือไม่ใช่ที่เที่ยว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชานรอบนอก อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่มีชื่อเสียงมากๆเลย ก็คือเป็นอันที่สองนะจ๊ะ ก็คือแบบนี้เห็นไหม ลิง ปิดตาสองตา ปิดหูไว้บ้าง อ่ะ เอาใหม่ ปิดตาสองตา ปิดปากไว้บ้าง ปิดหูสองข้างจะอยู่สบาย ตรงนี้จะมีแบบเป็นลิงหลายๆภาพเลย แต่ภาพที่มีชื่อเสียงคือภาพตรงกลางเนี่ย อ๋อก็บอกว่าอุโบสถอันเนี้ยอาคารเนี้ยคือเป็นอาคารไม้ที่แบบไม่ได้ทาสีหลังเดียวในศาลเจ้านี้เลย
สิ้น
อันนี้เป็นของที่ระทึกตรงนี้นะจ๊ะ ราคาก็ตามนี้
นี่
อันนี้ก็เป็นช้างอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ประตูใหญ่ อันนี้ก็คือเป็นประตูศาลเจ้าโทโชงุนะจ๊ะ คนสร้างเนี่ยคือสร้างแบบไม่มีที่ติเลยนะ แต่เนื่องจากว่าโชกุนเนี่ยยังเป็นมนุษย์อยู่ ความไม่มีที่ติเนี่ยจะเป็นพระเจ้าเท่านั้น เขาก็เลยจะทำตำหนิหนึ่งที่เพื่อให้ตรงเนี้ยมีที่ติละ อันนี้เราก็มาถ่ายใกล้ๆเลย ตรงช่องแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีเป็นตุ๊กตาด้วย เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นโบราณโบราณ และประตูนี้จะถูกค้ำยันด้วยเสาทั้งหมด สิบหก ต้น ดูลวดลายบนเสาไว้ให้ดีๆนะจ๊ะทุกคน สิ่งที่บอกว่าแตกต่างกันคือลวดลายบนเสาเนี่ย สิบหก ต้นเนี่ยต้องเหมือนกัน แต่เนื่องจากเหมือนกันปุ๊บมันจะ perfect เขาต้องทำให้ไม่ perfect จะมีต้นหนึ่งที่ลวดลายแตกต่าง เราก็เดินลอดประตูโทโชงุมานี่เข้ามาข้างในเลย นี่เราก็เดินออกนอกประตูมาแล้ว ให้ทุกคนดูที่ลวดลายบนเสานะจ๊ะ ด้านนี้มันจะมีอีกสี่ต้นนะจ๊ะ นี่ดูรูปเราเป็นเสา สังเกตอันนี้เห็นไหมมันจะมีเป็นกลมๆแล้วทิ่มลงใช่ไหม แต่พอมาเสาอีกต้นหนึ่งอันนี้จะกลมๆแล้วชี้ขึ้นเห็นไหม ต้นนี้จะเป็นกลมๆแล้วชี้ลง ต้นนี้ก็กลมๆแล้วชี้ลงเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกก็คือเสาต้นนี้นั่นเองเสาต้นนี้เป็นเสาที่ทำให้ศาลประตูแห่งนี้ไม่ perfect อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าข้างในนี่ ดูความ ความละเอียดของช่างโบราณเห็นปะ แกะสำหรับรูปรูปปั้นเขาเรียกอะไรไม่ใช่นูนต่ำใช่ไหมคือรูปปั้นแบบเนี้ยเรียกไม่ถูกแต่ว่าดูละเอียดละเอียดมากๆ อ่าอันนี้ก็คือบรรยากาศหลังประตู เราก็เข้ามาดูแมวนอนอันนี้คือแมวนอนนี่ คือที่อื่นเนี่ยรูปปั้นแมวจะไม่นอนนะแต่ที่เนี่ยที่เดียวที่แบบทำเป็นแมวนอนเนี่ย อันนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่หลุมศพของโชกุนโทกุคาวะอิเอสึ เราก็ขึ้นมาข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือโซนเป็น inner shrine ก็เป็นศาลเจ้าข้างใน เราก็ขึ้นมาถึงหลุมศพของท่านโชกุนโทคุคาวะอิเอสึแล้ว หลุมศพเนี้ยก็คือจะอยู่ในเนี้ย ประมาณว่าเป็นโกศเป็นอะไรเงี้ย เรียกไม่ถูกก็คือหลุมศพเนี้ยอยู่ใต้นี้และข้างหน้านี้ก็จะมีเป็นนกกระเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นนกประมาณเนี้ย ท่านโทกุคาวะอิเอสึก็จะเป็นโชกุนในเรื่องอิคิวซังที่คอยต่อล้อต่อเถียงกับอิคิวซังนั่นเองเป็นโชกุน คนแรกในยุคของที่ ในในยุคที่อ่าซามูไร เป็นยุคที่ครองราชครองเมืองนานที่สุด หลุมศพนี้ก็จะสูงประมาณห้าเมตรนะแล้วก็ทำจากวัสดุอลลอยผสมกับทองแล้วก็ทองแดงแล้วก็เงิน สมัยก่อนเนี่ยหลุมศพนี้ยังเป็นไม้อยู่แต่ว่าเขาได้ทำการเปลี่ยนเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม แล้วก็หลุมศพนี้ไม่เคยเปิดอีกเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด มีคนไม่ยอมขึ้น คนคนนั้นยืนรออยู่ตรงนี้ คนนี้ไม่ยอมขึ้น เราก็เข้าไปดูในอุโบสถข้างในมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายได้แต่ว่า ต้องมาดูเองอะความสวยสดงดงามมันยิ่งยิ่งใหญ่อลังการจริงๆตรงเสาประตูเนี่ยตอนแรกนึกเป็นหินนะแต่ว่าไม่ใช่มันเป็นไม้แล้วจ้ะ มันเป็นไม้แล้วแบบว่าทาสีขาวแล้วก็มีไม้แกะสลักตรงเนี้ยเป็นรูปมังกรรูปอะไรต่างๆนี้อีก
พอก็ได้เอาบ่าเลยเนี่ย
ด้านหลังนี้ก็จะเป็นอุโบสถที่ชื่อว่า มังกรร้องไห้ ซึ่งเราเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยก็คือเขาจะเก็บรวมในค่าตั๋วพันหกเรียบร้อยแล้ว พอเราเข้าไปปุ๊บเราต้องต่อคิว มันจะมีคิวของภาษาอังกฤษกับคิวของภาษาญี่ปุ่น เราไปต่อคิวภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีไกด์ภาษาอังกฤษคอยอธิบายให้เรา ก็คือเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโถงใช่ป่ะ แล้วก็จะมีการเคาะกลับ คือมันจะมีอยู่จุดหนึ่งอะ ถ้าเกิดแหงนดูบนเพดานน่ะมันจะมีตำแหน่งหัวมังกร ถ้าเกิดเราไปยืนตรงตำแหน่งหัวมังกรตรงนั้นบนเพดานปุ๊บเคาะกลับปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงสะท้อนมา เขาถึงเรียกว่ามังกรร้องไห้ แต่ว่าไกด์ภาษาอังกฤษก็คือเขาจะอธิบายภาษาญี่ปุ่นก่อน พอญี่ปุ่นจบเขาจะพูดภาษาอังกฤษ ซึ่งพอเขาพูดอังกฤษปุ๊บเราก็ฮะใครพูดอังกฤษอยู่เหรอไอ้ใครพูดอังกฤษเหรอ เพราะว่าสำเนียงที่พูดมาคือญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็เปลี่ยนหมดเป็นญี่ปุ่น อ้าวญี่ปุ่นก็ฟังไม่ออก ภาษาอังกฤษก็ฟังไม่ออก ฝรั่งข้างๆเนี่ยเกาหัวแกรกแกรกเลย อันนี้มันเป็นความสำคัญที่ว่าทำไมต้องพูดสำเนียงให้เป็น ไปทางเจ้าของภาษานิดนึง เพราะว่าพูดสำเนียงของประเทศตัวเองอ่ะฟังไม่ออก ฝรั่งจริงก็ฟังไม่ออก
ลงท่านี้เลยนะแม่นะ
อ่ะเราเราก็ลงมาจากข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะออกจากศาลเจ้าไปกัน เราก็เสร็จจากศาลเจ้าโทโชงุแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปทะเลสาบชื่อเซนจิ เราก็มาแวะหน้าสถานีนิโก้นะจ๊ะเพื่อที่จะหาอะไรกินกันก่อนตอนกลางวัน ร้านนี้แล้วมาหาอะไรกินยูบะดีกว่า อาหารกลางวันก็จะเป็นยูบะนะจ๊ะซึ่งยูบะเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงของนิโก้มากๆเลย
อร่อยมากแม่
ยูบะก็คือเป็น ฟองเต้าหู้เอามาม้วนๆอย่างเงี้ย ก็คือเป็นยูบะ
เนี่ยแม่อันนี้อร่อย
อันนี้ก็จะเป็นราเมนยูบะนะจ๊ะ ก็เป็นราเมนน้ำเต้าหู้แล้วก็ใส่ยูบะอันนี้นี่ อันนี้คือเส้นราเมนนี่น่ากินมากๆเลย แล้วเราก็มากิน อาเกะยูบะมันจู ก็คือเอายูบะมาทำเป็น ซาลาเปาทอดอย่างนี้ ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบเยนถูกมากๆ ไม่ใช่อร่อยมากๆ ติดกับติดกับสถานีเลยสถานีตรงนี้ ข้ามสถานีมาปุ๊บ แล้วก็ปลื้ดตรงนี้เลยนี่ ก็จะมีตรงนี้เลย อร่อยมากๆ นี่เลยมันจะเป็นแบบนี้เลย ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง อ่ะคุณนายแม่วอนถ่ายอ่ะกินซะอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
พูดไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะคุณนายแม่ของเจ๊เหมียวเป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหม
อร่อยเลิศค่ะเลิศเลยอร่อยมาก
อร่อยเลิศเลยใช่ไหมเลอค่าจริงๆ เราก็จะกำลังขึ้นไปที่น้ำตกเคกง นี่นะทางขึ้นเขาของนิโก้นะไอของชูเซนจินะมันก็จะแบบเนี้ยโค้งไปโค้งมาเนี้ย คือถ้าเกิดสมมติเพิ่งกินข้าวมาเนี่ยมีสิทธิ์อ้วกได้ โค้งตลอด แล้วแล้วดูตรงนี้สิจ๊ะ ดูตรงนี้สิจ๊ะแบบว่า S หลาย S มาก คือแปลว่าอ้วกแตกอ้วกแตกกันตรงนี้แหละ
อย่าให้ดูดิจะดูจอ
เราก็ขึ้นมาถึงน้ำตกเคกองแล้ว ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีถึง สามสิบ นาทีขึ้นมาจากข้างล่าง นี่เลยทางเข้าน้ำตกเคกอง ตอนแรกเราต้องไปลงลิฟต์ก่อน เรามากี่ทีก็คือไม่เคยได้ลงลิฟต์เลยเพราะว่าเขาปิด แต่วันนี้เราต้องได้ลง อันนี้ก็ตั๋วขึ้นเคกอง ลงลิฟต์เคกองคนละ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เยน เราก็ลงมาข้างล่างปุ๊บก็จะมีเสียงเด็กเจียวใหญ่เลย เด็กเจียวเจียวกันใหญ่เลย ลงมาปุ๊บก็จะเป็นถ้ำอย่างนี้เดินลอดไปก่อน เราลงลิฟต์มาแล้วเราก็จะมาเจอ กับน้ำตกที่แบบว่าสวยสดงดงามอย่างนี้ นี่เลย น้ำตกก็จะลงมาเช่นนี้ โอ้ยสวยสดงามอย่างยิ่ง ตรงนี้แบบว่า โอ้ยสวยงามมากๆ เสียงดังมากๆ นี่อันนี้คือบรรยากาศน้ำตกรอบๆนะจ๊ะนี่ อันนี้คือน้ำตกเคกอง มันจะไหลมาจากน้ำตกชูเซนจิ ไม่ใช่น้ำตกสิทะเลสาบชูเซนจิตรงนี้ เราก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งเราก็จะแบบใกล้มากๆเลย นี่น้ำตกแบบว่าสายธารลำเลียงประมาณเช่นนี้ ไม่ค่อยได้มีใครถ่ายโขดหินตรงนี้เลย เราถ่ายบ้าง เราก็มาดูที่ขายของที่ระทึกในร้านตรงนี้ก็จะมีขนมให้ขาย เอ๊ะ มีขนมให้ซื้อกินนะจ๊ะ แล้วก็มีของที่ระลึกเยอะแยะไปหมดเลย ของที่ระลึกที่เนี่ยที่เขานิยมก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกลิง
เบียร์ดูดิ สวยมากดูว่าพับละเอียดเบียร์พับงี้ได้ป่ะ
ได้พับอย่างนี้เหมือนกัน นี่ก็พับกระดาษเป็น เป็นตุ้มหู
อืม
อันนี้ก็จะเป็นพวกพวงกุญแจเห็นไหมทุกที่จะต้องแบบมีสัญลักษณ์เนี่ย ลิงปิดตาปิดปากปิดหูปิดจมูกอะไรเงี้ยเนี่ย จมูกไม่ได้ปิด อันนี้ก็เป็นขนมคุกกี้ของนิโก้ แล้วก็เนี่ยทุกที่จะต้องมีแบบเนี้ยที่เป็นอ่าเป็นโมจิแล้วข้างในเป็นไส้ถั่วแดง ทุกที่จะต้องมีหมดเลย ด้านข้างก็จะมีอีกน้ำตกหนึ่งอันนี้ ไหลแรงมากๆ ดูความแรงมันแบบน้ำแบบโหกระเด็นรุนแรงมากๆ เนี่ยถ้าเกิดเป็นเดือนสิบเอ็ดนะภูเขาเนี่ยทั้งเทือกเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงๆเหลืองๆเพราะเราเขาปลูกเมเปิลกันเยอะแยะเลยเนี่ยอันนี้คือต้นเมเปิลเห็นป่ะมันจะออกเป็นสีแดง แดงๆส้มๆเลยเนี่ย มีคนบ่นมีคนบ่น บ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยหาว่าเดินเยอะขึ้นบันไดเยอะ
โอ้ยเดินไม่ไหว
เดินไม่หว่งไม่ไหวอะไรกัน ที่นิโก้หรือบริเวณเนี้ยถ้าเกิดอยากจะแบบมาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอ่ะแนะนำให้มาช่วง low season เช่นช่วงฤดูร้อนหรือว่าช่วงฤดูอ่าเดือนห้าเดือนหกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบคนไม่ค่อยเยอะแต่ก็จะใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยต้องประมาณกลางเดือนพฤศจิกาเท่านั้นซึ่งคนจะแบบเยอะมากมายเป็นมหาศาลคนเป็นล้านอ่ะขับรถขึ้นมาแบบรถติดเป็นสามชั่วโมงก็เคยมาแล้วเคยไปกับเจ๊โกโก้กับเจ๊จินนี่สมัยก่อนนู้นเลยกับอีเป้นั่นแหละ Chocoholic แบบยูซังเจอ soft cream ช็อกโกแลตแล้วต้องจัด อืมเลิกค่ะ สถานีต่อไปก็จะไปน้ำตกริวสึ เราจะผ่าน อ่าไม่ผ่านนี่ว่าขับเออขับเข้าผ่านทางนี้เลยเสาโทริอย่างนี้ข้างหน้าที่เห็นนี้ก็คือเป็นทะเลสาบชูเซนจิ
นี่มีเรือเป็ดให้นั่งด้วย
ถ้าเกิดมาจังหวะพอเหมาะเขาจะมีเรือให้ให้นั่งด้วย นะเขาเขานั่งอยู่ตรงนั้นนะ
ลอยลำอ่ะ
ใช่อันนี้คือเรือเรือท่องเที่ยวไง
เข้ามาผ่าน
อันนี้เราก็ถึงน้ำตกริวสึ น้ำตกริวสึนี่ก็คือ น้ำตกหัวมังกรนั่นเอง นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่แบบว่ามีสองสายมาบรรจบกันเป็นสายเดียวตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นวิวอันสวยสดงดงามถ้าเกิดมาหน้าฤดูใบไม้ผลินะไอ้ฤดูใบไม้ร่วงนะตรงนี้มันจะแบบเป็นแดงๆเขียวๆส้มๆเต็มไปหมดเลยมันจะแบบโอ้โหแบบ ภาพจะสวยมากแต่ว่าจะหนาวมากๆนิดนึง อันเราก็ปิดคลิปมาเที่ยวนิโก้กันแค่นี้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะกลับโตเกียวแล้วเราต้องไปคืนรถก่อนสองทุ่มเพราะฉะนั้นตอนสักประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเราก็จะออกกันแล้วอันนี้คือรถของเราเราเช่ารถจากนิสสันเรนทาคาถ้าเกิดนิสสันอยากเข้านะเข้าได้เลยนะโฆษณาบิวซัง อ่ะคลิปหน้าบิวซังจะพาไปไหนไปทำอะไรไปรีวิวไปชิมอะไรติดตามตอนต่อไปวันนี้กลับโตเกียวก่อนละไปเดินเล่นที่ร้านไดโซะต่อคุณแม่เจ๊เหมียวนี่นะขอเมาส์นิดนึง สองชั่วโมงจ้านางจมอยู่ในไดโซะและแถมสองชั่วโมงก็ไม่พอนะต้องรีบไปที่อื่นก่อนวันนี้ก็เลยต้องรีบกลับไปเพื่อที่จะไปร้านไดโซะ
นี่นี่คนนี้คนนี้แม่คนนี้นี่
ขาลงก็จะเจอเป็นแบบ ทางซิกแซกแบบนี้อีกแล้ว
นี่แม่
เราก็จะแบบอู้ยซิกแซกอย่างนี้เลยนี่อู้ยสุดยอดมากเจ๊เหมียวขับนี้เลิศมาก